มีนักเรียน ทักครูหลังไมค์มาก็เยอะนะคะ ในเรื่องคำศัพท์ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับพวกประโยคการใช้ในที่ทำงาน แล้วก็ในหน้างานหรือว่าก็ศัพท์เป็นบางศัพท์ที่มันเป็นศัพท์เฉพาะเจาะจงนะคะ ทีนี้เวลาครูทำคลิปมาแต่ละวันเนี่ยนะครูไม่สามารถที่จะจับเอา ศัพท์ทุกๆตัวทุกๆหน้างานมาใช้ได้หมดเพราะมันค่อนข้างจะเยอะ เพราะมันเยอะมาก ครูก็จะเอาครูก็จะจับเอาในประเด็นที่แบบใช้ทุกวันแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆ ที่จะมาสอนให้ทุกคน แต่ถ้าเกิดใครสนใจในการที่ว่าอยากจะได้ศัพท์เฉพาะเจาะจง หรือว่าหน้างานมากกว่า ศัพท์ที่ครูเอามาสอนให้ในหน้าคลิป ซึ่งมันเป็นคลิปสั้นๆ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะสอนได้ยาว ก็คือทุกคนก็จะต้องมานั่งตามคลิปของครู ไปเยอะๆขึ้น เพราะว่าคลิปหนึ่งมันไม่สามารถที่จะควบคุมไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยสอบถามมาบอกว่าคลิปนี้ศัพท์แบบนี้ครูบอกได้เลยว่ามีหลายๆคลิปที่ทำไปแล้ว สามารถที่จะไปย้อนดูได้นะคะที่ที่ผ่านมา เพราะว่าบางคลิปครูก็ไม่อยากจะมาทำซ้ำเพราะว่าบางคนที่เขาตามมาก่อนเนี่ยเขาก็อยากจะได้ศัพท์ใหม่ๆ เพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ถ้าเกิดใคร สนใจคิดว่าไม่อยากเสียเวลามานั่งตามคลิปทุกๆ คลิปไปครูมีอีบุ๊กนะคะอีบุ๊กของครูก็คือในราคาไม่ได้แพงมากเลยนะคะ คือราคาจับต้องได้ ราคาที่ครูจะนำเสนอก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังอยู่ในราคาเดิมอยู่ก็ใครสนใจอยากจะได้อีบุ๊กซึ่ง มีศัพท์ที่มากกว่าคลิปที่ครูทำมารายวัน และอย่างแบบไหนก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วกว่า เพราะว่าครูไม่รู้ว่าวันไหนครูจะหยิบจับตัวไหนมาสอนนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ เพราะว่าครูเห็นมีหลายคนทักมาหลังไมค์เยอะว่าต้องการอีบุ๊กหลังซื้ออีบุ๊กมาก็ทุกคนครูดีใจนะคะที่หลายๆคนคิดอยากจะลงทุนให้กับตัวเอง เพราะว่าหนึ่งความรู้เหมือนที่ครูเคยบอก มันไม่สามารถที่จะฝากเพื่อนได้ ไม่สามารถที่จะฝากว่าเฮ้ยมึงไปเรียนมาให้กูด้วย อย่างนั้นไม่มี มันไม่ใช่สิ่งของที่เราจะฝากได้ แต่การเรียนรู้เราต้องเรียนด้วยตัวเอง ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องเรียนด้วยตัวเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ครูยังมีอีบุ๊กอยู่แล้วมันจำเป็นค่ะ ถ้าเราได้ภาษาเป็นอาวุธเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีโอกาส แต่เราอะสามารถที่จะคล่องตัวได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากนะคะ ให้คำนึงในสิ่งตรงนี้ ถ้าเราต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน